เฮ็ดหยังน้อ แม่บาดนี่ เฮ็ดหยังอะบาดนี่
ผัดหมี่เอียนยูเรียมี
มีหยังแน่นี่
แกง
ยูเรียมันบีบไข่มือนั่นอุ้ยมีแห้งหลาย
ข่อยมันอ่อนโพดมันบ่หนัก
บอก
บ่ถึงข่อยแม่ ปลาลิด
ปอดคุณฤทธิ์
อันนี้หยังนี่
อีบู
ป๊าดนึกว่ากล้วยบดซี่ว่าอะไรจะกินของหวานเนาะ กล้วยบดซี่
เอาหากล้วยมา แย่หวานมาก่อนแย่บุญมาก่อนกะทิลายญี่ปุ่น
กล้วยบดซี่ไปเห็นเนาะบวชชีเอากล้วยมาสุกๆเนี่ยไหม
โอ้ไก่สิเดมาซ้อมล้ำเหรอตอนนี้พอพญาไง
เอากับผ่านมาที่ 10 ก่อน
วันที่เก่าวันที่10
ถ้าศิลปินเยอะของกบอลัมเห็นไหม
เยอะนะ เอา บอก
เออ มีหน้าที่ไป
ข่อยคือบ่
อย่างเดียว นะ
ข่อยคือบ่
อยู่นี่คือ
เสียงนี่เสียงข่อย
ฮะ คือจะไปกินยานี่แหละ <laughs> เสียงเหม่อๆเลยคืออยู่ต้องไปกินยาก่อน
แต่ว่าบ่ขึ้นเลยเด็
เออ
มันบ่ขึ้นและโดนเติบเลยเด้เสียงหนูนี่
ไม่ ตั้งแต่ ก่อนพ่อกลับบ้านนี่เนี่ย
ก่ อนปิดวง
เป็นอาทิตย์แล้วนั่นนี่
เสียงบ่ขึ้นเลย
ป้าพี่น้องครับ
ข่อยคือบ่ได้ด่าเด็กน้อยว่ามันคือบ่ขึ้นว่ะ
เป็นอากาศบ่
มันเว้าดู โทรศัพท์
หอม
แก
สิมีตำบักหุ่งบ่นี่
นี่ปานไว้แล้วแม่
เพื่ออยากตำบักหุ่งเพราะว่าจะไปเก็บผักกระถิน
ปานไว้แล้ว
เก็บผักกระเฉดนะครับ บ้านเฮาเอิ้นผักกระถิน
พ่อบอนี่บ่พ่อไปเอาอีก
พอ
ไอ้ท่านคือสิแซ่บได้กินสวยแดงแดง
เนี่ย มันสวงดีตัว
เจ้าบอกพูดอีก
อันนี้มันยุบไปแม่นี่เพราะท่านยุบเป็นบ่นี่ เพราะท่านยุบเป็นบ่นี่
ลงมาแล้วยุบแล้ว
มันยุบเลยบ่นี่ คือสุกแล้วมันบ่นี่
สุกอยู่แต่ว่ามันน่ะ
ต้องรออีก
ร้อยเพราะว่าเอาใส่หนึ่งไว้หนึ่งอันใส่อันนั้นไว้
นี่ครับบรรยากาศ กินข้าวเที่ยงครับก่อนลงลุยงานอีกหนึ่งยก จนถึง5 โมงมื้ออื่นไปทางไหนสั่นมื้ออื่น ทาง
ทางไหน
มื้ออื่นแล้วมื้ออื่นแล้วมื้อนี้แล้วบ่ยาย
คันบ่แล้วก็อีกขาไปพุ่นละคันแล้วก็จะขา
มื้อ บ่ มองนี้ได้สั่นบ่เฮ็ดติ
จะไปเอากาที่มันบ่หลายอยู่หันตาเดียว ไปบ้านกาไว้อยู่หันเขา
เออตะปุเมื่อกี้เขา
ถ้าพูดถึงง่ายก็พูดอย่างนั้น
ตะปุขึ้นง่ายบ่บุ คันได้เฮ็ดเวียกแล้วมันได้ผู้เฒ่า
บ่แล้วแล้วบ่แล้วแล้วบ่ขึ้น
เราต้องใส่ผักอีตู่เนาะ แกงใส่อะไรมั่งนี่แม่
ใส่น้ำปลาร้าใส่ ทับทิม
บ่มีหมูบ่มีเนื้อบ่มีหยังใส่แม่นบ่
เอาเปรี้ยวๆไป
พี่น้องเคยกินบ่ครับพี่น้องแกงขมุก นี่คือบรรยากาศ คอย
ลำเดียวเล่นหมอ
ฮะ
ลำเดียวเล่นต้นเดียว
ลำเดียวบ่ ไปถ่ายกินอัน ผัดเส้นกับตำบักหุ่งดอกอะ
ต้นเดียว
บางเทื่อเขาแกงใส่ปลาทูจะยังเนาะ
หญิงปล่อยไปหาปลาขามาให้เห็นเลย
ตกน้ำลงมาจัก นี่ก่อยตกน้ำลงมาจัก แห้ง แห้งปะเติบ
เขาว่ามันเขาเห็นหัวจำบ่
แห้งปะเติบปะตาอยู่ก่อยก็ได้
เอาไว้ไปเก็บอันปลาขาน้ำ
เพราะค้ากับฝุ่นแล้ว
หลานไป
กำลังสิ กำลังสิไปน้ำ นึกว่าตกสระแล้ว
กำลังจะแต่งคนน้ำมา
เออ
เอาซิมแม่ไปยี่หวาน
เก็บคางน้องเงินบ่ มันดกคือยังไงอยู่หัน
ไปทางไหนนี่อ้อมกำแพงอ่ะคุณ โอ้เขา
โอ้ย ไถปีนา
อุ้ยยังสั่นเลย
ฮะ
ปีนา ไอ้ว่าไถหรอกไถเอาหรอก
เออ
เดี๋ยวคนก็แท้สิแก่เนาะ
เฮ็ดโลด
เฮ็ดไปก้อนโลดเนาะ
ข้องข่อยข้องข่อยก้นบ่ก้นหรอบ่ก้นเด้ปีนี้มันเฮ็ดยากเอาแต่ในโคนหน้านั่นล่ะ
ของเจ้าบ่คนบ่คนกับบ่แกนนะยางไปเหยียบลมอยู่มาอยู่
หอม
กินนะ
กินเนาะกินแบบสุดยอดหลาย ป้าที่บ้านข่อยกินหน่อไม้หลายหลาย เมื่อได้กับแกงแต่หน่อไม้สดย่ามเที่ยง
แจง
ย่ามเที่ยงย่ามบ่ายโอ้ย มันเอิ่นบ่อึดแต่แนวกินได้บ้านนอกหลายว่าซั่น บ่ข้าวกับแกงหันบ่ข้าวกับแกงนี่
มันชุ่มชื่นดีเนาะทอดปลาเด้อ
โอ้
ทอดปลา
อันนี้คือมันยุบหรือว่ายาย มันคือ
อืม
โอ้
ใหญ่ดอก
โทรศัพท์ไผเด่น มืดมือนะของไอ้แป๊วน่ะ เดี๋ยวก็ส่งเสื้อมาหรือยัง
เอาน้ำปลา
ร้อนร้อน
เอา
แกงก่อน
ขั้วคอยอยู่บ้านหั่น โล่งโล่งเย็นเย็น
ว่ามันใหญ่กว่านี้บ่
ใหญ่กว่านี่แล้ว โล่งเย็นติด ร่มเข่าโกกสบายเลย
งานมันโอ้นะ
หน้าหนาวบ่หน้า เขาร้อนเขาหนาวนี่บ่ต้องเปิดพัดลม
ก่อน
เฮียนเฮียอะไร เฮียอะไร ผมหาอย่างเดียว
มีไปไกลๆบ่เนาะปีหน้า พาไปกินปลา
มี
พักแรมเลยเนาะ
พักแรมเลย
พักแรมเลย ถ้ามีพักแรมไปเลย เอา
ไปจอดเมื่อแม่จะได้เก็บผักขี้เหล็ก ต้มผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็ก พวกผมกินนะ
แม่นบ่
เพราะว่า เอ้า
เฮ็ด
พ่อเฮ็ดกินเป็นจังซี่ ว้าย บ่กินได้ดิบว่าซั่น
มันบ่คู่กันกินแหละ เพราะว่ามันเป็นของแสลง มันบ่ค่อยได้กิน มันแซ่บ
หนังกับหนังลาวเนาะ
เฮ็ดแบบอัน อาหารแบบบ้านๆ ป่นปลาแบบ กินดีเลย ดีกว่าอ่อมหั่นอ่อมนี่เด้
กินดีก็หมูก็เนื้อนั่นแหละ
ลางมื้ออีกิ๊กมันตำแจ่ว ตำแจ่วแล้วก็ป่นปลา โอ้ย กินดีนะ กินแล้วมันอยู่ท้อง
ไปญาติ ไปญาติกินนั่น นั่นกินเหมือนแต่กับป่นปลาลวกผัก
ป่นปลาลวกผักนี่
ไปใส่แต่งตัวลอย
กลับบ้านแล้วพ่อใหญ่หยอง พุ้นละ เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ เร็วๆ นี้ 180 โล บุรีรัมย์อำเภอใด อ๋อ อำเภอ แถวเขากระโดงบ่
เลยไปอีก แถวเขาไปเล่นอยู่แถวตะโกแถวนั้น
อ๋อ
แถวใกล้ๆ กันนั่นแหละ บ้านสี่เหลี่ยมนี่
บ้านสี่เหลี่ยม
บ้านสี่เหลี่ยม ไปแล้วบ่
ไป ไป โชคดีหยอง
รถว่างก็โทรหาเนี่ย
เออ เอาเบอร์โทรมา
เออ
เบอร์เก่าน่ะดิ
เบอร์เก่ายัง เบอร์ใดบ่
ไอ้เครื่องเอามาสิล็อกให้
เครื่องอยู่บ้านบ่ทันได้ถือ
โอ้ย
เออ เขียนเอา
นี่เขียนเอา เขียนเสื้อเลย
ไอ้เขาบ่ได้ใส่บ่ตัวนี้
ใส่ ใส่
ตัวนี้เขาใส่
ไล่จ่ายเงินเด็กหน่อย หนูพอได้จ่าย
เอา เขียนใส่
เขาจะกินดัง เขาจะกินดังเขาเหรอ
เจอกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับผม
อ๋อ เขียนเบอร์โทรให้พ่อ พ่อเขาจำบ่ค่อยได้
แจก